รอบ8ทีมคู่ที่2ตอนนี้ในฝั่งผู้บรรยายครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อม
ทีมตำรวจเชียงราย ในตำแหน่งหน้าขวาทำเจ้ารอดครับในตำแหน่งซ้ายชงพี่เบิ้มเชียงรายในตำแหน่งแบ็คท่านสวัสดิ์พัฒน์ครับพบกับทีมดีโมบายฮะซึ่งเดินทางมาจากพิษณุโลกครับ
0-0 เชียงรายได้แต้ม
ในตำแหน่งหน้าขวาทำก็จ่าวุฒินะฮะในตำแหน่งซ้ายชงเจ้าพีครับเนี่ยนะฮะคู่หน้ารู้ใจกันครับในตำแหน่งแบ็ค จ่า
ทีมพร้อม
หนุ่มครับ อดีตทีมชาติไทยในวัย50อัพฮะ
1-0
ไปหน้าซ้ายเจ้าพีเปิดชงมาให้จ่าวุฒิลูกนี้ โอ้แต่หยอด
ดี ทีมโมบายได้แต้ม
เลาะตะข่ายเลยนะครับสวยงามครับเอาละฮะแต้มอยู่ที่1เท่า
สองทีมพร้อม1 เท่า
แต้มอยู่ที่1เท่าครับสวัสดิ์พัดไปที่หน้าซ้ายครั้งหนึ่งคราวนี้เจ้าพีจับซ้ายชงขวาดูจ่าวุฒิครับลูกนี้เตะทัดบล็อกเรียบร้อยฮะโอ้โหแต่ว่าติดบล็อกเจ้ารอดกลายเป็นแต้มของทีมตำรวจเชียงรายครับ
บล็อกดี ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เอาละฮะ ผมบอกแล้วครับว่าในรอบนี้ไม่มีใครยอมใครครับ
1-2
แต้ม1-2เมื่อดูจ่าหนุ่มเสิร์ฟไปที่หน้าขวาเจ้ารอดเปิดด้วยหรือต้องชงเองครับโอ้เตะ
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม1-3
สวยงาม แต้มอยู่ที่1-3ครับ มาดูจ่าหนุ่มมาช่องซ้ายโอ้โหดูพี่เบิ้มจับชงนิ่งๆครับ เจ้ารอดเตะลูกนี้ไม่เหลือสิครับ
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม1-4
แต้มตอนนี้ตามอยู่1-4ครับดีโมบาย เข้าช่องขวายังเปิดได้อยู่โอ้โหดูพี่เบิ้มชงแต่ละครั้งเตะทัดบล็อกลูกนี้เจ้าพีไปทันไหมไม่ทันแล้วฮะ
บล็อกเสีย ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เป็นแต้มของตำรวจเชียงรายครับ โอ้นำทีมโดยท่านสวัสดิ์พัฒน์เนี่ยนะฮะในตำแหน่งแบ็ค พีทุ่งเสลี่ยมเหรอครับไม่ใช่ครับเจ้าพีที่เป็นซ้ายชงคู่ใจจ่าวุฒิจากพิโลกฮะ
ทีมพร้อม 5-1
ไปช่องซ้ายดูเจ้าพีครับจับชงให้จ่าวุฒิห่างฮะลูกนี้
เสียตำรวจเชียงรายได้แต้ม
โอ้โหเตะไม่ข้ามครับจ่าวุฒิ
สองทีมพร้อม6-1
โอ้โหดูแต้มไปที่6-1แล้วครับตำรวจเชียงรายขึ้นนำนะฮะดูสวัสดิ์พัฒน์ครับไปหน้าซ้ายเจ้าพีจับชงให้เจ้าวุฒิ เอาแล้วฮะคราวนี้เตะล็อกแต้มได้ขยับขึ้นมานิดครับ
ทีมโมบายได้แต้ม
เป็น6-2 สวัสดีครับแบงค์อะไรนะฮะ พี่หนุ่ม เริ่มบนยังครับ
สองทีพร้อม
<laughs> ยัง ครับยัง
6-2
แต้มอยู่ที่6-2ครับ ลูกนี้โอ้โห
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
จ่าหนุ่มเปิดไม่ได้ครับดูฮะสวัสดิ์พัฒน์เสิร์ฟดีมากๆครับ เอาละฮะโอ้โหเริ่มเซตแรกมาก็ขึ้นนำไปแล้วครับ7-2ทีมตำรวจเชียงรายนะในชุดสีดำฝั่งผู้บรรยายนะครับ โอ้โหตอนนี้งานเข้าแล้วดีโมบาย ที่เดินทางมาจากพิษณุโลกครับไม่รู้ว่าจะแก้เกมยังไงฮะต้องดูกันเลยครับว่าจะแก้เกมแบบไหนครับโดนนำไปเยอะนะฮะ
สองทีพร้อม 2-7
จ่าหนุ่มมาช่องขวาคราวนี้เป็นแต้มครับ
ทีมโมบายได้แต้ม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาครับ
3-7
แต้มขยับมาที่3-7ครับจ่าหนุ่มยังมาช่องขวาเหมือนเดิมแต่คราวนี้เปิดได้อยู่ โอ้เจ้ารอดเตะไม่ให้เสียของครับ
บล็อกเสีย
เป็นแต้มให้ตำรวจเชียงราย
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เอาละฮะตำรวจเชียงราย เริ่มหนีห่างไปแล้วครับ 7-3ฮะแต่ว่าทีมดีโมบายนี่ต้องเสิร์ฟ ให้ตำรวจเชียงรายล็อกอีกครั้งนะฮะ
สองทีมพร้อม
จะเสิร์ฟเป็นแต้มหรือว่าจะโดนล็อกแต้มครับ
3-8
เข้าช่องขวาเหมือนเดิมครับเจ้ารอดเปิดสวัสดิ์พัดชงห่างครับอยู่ที่เจ้ารอดฮะโอ้ยังเตะได้เจ้าพีเกี่ยวอยู่ส่งย้อนมาให้เจ้าจ่าวุฒิครับเอาละฮะโอ้โหเตะแลกกันมันสะเด็ดสะเดาแล้วครับงานนี้
ดี ทีมโมบายได้แต้ม
นี่แหละครับผมบอกแล้วครับฝีไม้ลายมือพอๆกันนะฮะไม่หนีกันครับ แต่ต่างฝ่ายก็ต่างมาระดับต้นๆของจังหวัดตัวเองเลยนะเนี่ย ทางฝั่งนี้ก็มาจากเชียงรายนะครับ ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายมาจากพิษณุโลกเอาแล้วครับ
นักกีฬาพร้อม 8-4
แต้มอยู่ที่8-4ครับใช้การแข่งขัน15แต้มนะฮะในรอบนี้ส่วนรอบรองชนะเลิศจะใช้21แต้มครับ โอ้ลูกนี้เกี่ยวอยู่ได้ไหมโอ้พี่เบิ้มไปไม่ทันนะครับ
ทีมโมบายได้แต้ม สองทีมพร้อม 8-5
แต้มขยับมาที่8-5ไปหน้าขวาจ่าวุฒิเปิดเจ้าพีชงตามสเต็ป เตะทัดบล็อกเรียบร้อยครับเอาละฮะล็อกแต้มได้ขยับมาแล้วฮะ
บล็อกเสีย ทีมโมบายได้แต้ม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ดาบรุษนะฮะ
สองทีมพร้อม
โอ้ ดูแลเป็นอย่างดีครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
8-6
ตัดหน้าซ้ายโอ้โหเจ้าพีเปิดไม่ค่อยดีไปไล่ชงมาจากท้ายคอร์ด ลูกนี้จ่าวุฒิเตะไม่ข้ามดูสิครับโอ้โห
เสีย ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
โอ้โหน่าเสียดายครับเจ้าพีอุตส่าห์ไปตามมาจากท้ายคอร์ดนะฮะ
นักกีฬาสองทีมพร้อม6 9
แต้มตอนนี้ตามอยู่6-9ครับจ่าหนุ่มมาที่ช่องขวาเจ้ารอดเปิดสวัสดิ์พัดชงย้อนกลับไป เอาละฮะ ลูกนี้
ลูกดีลูกดี
เอาละครับ เอาละฮะ ตกลงยังไงเอ่ยลูกดีหรือไม่ดีครับ โอ้โห
ทีม ตะกร้อ
ก่อน
ทีมตำรวจเชียงรายได้แต้มนะครับ
ลงสนามพี่โลกเป็นต่อ 3-1 โอ้โหเหรอครับ อันนี้
สองทีมพร้อม
<laughs> ก็ไม่ทราบนะครับใครต่อใครรองก็ว่ากันไปนะครับ
6
โอ้หน้าซ้ายลูกนี้พี่เบิ้มยังชงได้อยู่
บล็อกเสีย ตำรวจเชียงรายได้แต้ม สองทีมพร้อม
สวัสดีครับอาจารย์ปทีสวัสดีครับสวัสดีครับ
6 11
ใจเย็นนิดนึงนะอาจารย์ผม ตอนนี้ยัง
บล็อกดี
ออกจากจังหวัดอยู่ครับยังไม่ได้ อยู่ที่ร้านนะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ เดี๋ยวผมกลับไปแล้วเดี๋ยวจะจัดส่งให้นะครับเสื้อไม่ต้องกลัวอาจารย์ ที่อยู่อะไรรับทราบไปเรียบร้อยแล้วครับ รับทราบนะครับว่าเจ้ารอดมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะฮะ เจ็บที่ข้อเท้านะครับแต่ว่ามาถึงรอบนี้ก็เหมือนกับว่า ก็กัดฟันสู้สุดๆนะครับสำหรับเจ้ารอดเพราะว่าตำครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่มีใครทราบดีเท่าตัวนักกีฬานะครับ ตัวนักกีฬาเท่านั้นนะที่จะรู้ว่าตัวเองไหวหรือไม่ไหวครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อมนะครับ
เอาละไหวนะครับ
11 7
แต้มอยู่ที่ 11-7 ครับตำรวจเชียงรายจะเสิร์ฟโดยท่านสวัสดิ์พัฒน์ ตัดหยอดหน้าซ้ายเจ้าพีเอาแล้วครับจับชงนิ่งๆ
ลูกออก
โอ้โหกรรมการบอกว่าลูกนี้ออกนะครับ
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เอาละครับเป็นแต้มของตำรวจเชียงราย
สองทีมพร้อม 12-7
สูสีมากครับ คือ แต่ละทีมก็
ดี
มาถึงรอบนี้ฝีมือไม่หนีกันแล้วครับ
โมบายได้แต้ม
ไม่หนีกันแล้วฮะ อยู่ที่ว่าจังหวะ ของใครจะดีกว่าจังหวะของใครจะล็อกแต้มได้ ประมาณนี้ฮะประมาณนั้นนะครับอยู่ที่การ
กีฬาพร้อม
เก็บความละเอียดและเก็บรายละเอียดใครเก็บรายละเอียดได้มากกว่าก็มีโอกาสครับ
12-8
ตัดหน้าซ้ายครั้งหนึ่งเท่านี้เจ้าพีจับซ้ายชงขวาห่างนะฮะแต่ว่าจ่าวุฒิยังเตะได้อยู่ครับดูดิฮะ
โมบายได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้ค่อนข้างโน่นแหละครับกลางขอร์ดนะฮะ เอาละครับ
สองทีพร้อม
แต้มขยับมาที่ 9-12 ดีโมบายจากพิษณุโลกครับตามตำรวจเชียงรายอยู่3 แต้มลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับจ่าหนุ่ม
9-12 เสีย ตำรวจเชียงรายได้แต้ม9-13
แต้มขยับหนีไปแล้วฮะ93โอ้โหลูกนี้ก็ยังไม่ข้ามครับ
เสียตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เอาละครับในเซตแรกตำรวจเชียงรายขึ้นแท่นเตรียมเช็คบิลเซตแรกแล้วครับ โอ้โหคู่นี้อาจจะ
ทีมโมบายลูกเดียวเกม
ได้ดูเกมกันยาวๆแล้วครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อม
อีกแต้มเดียวจะเกมครับ
9-14
9-14ลูกนี้จ่าหนุ่มเสิร์ฟมาดูพี่เบิ้มจับชงแต่ละครั้งครับ พัดบล็อกลูกนี้ออกเอาแล้วฮะ
หลุดออก
เรียบร้อยครับในเซตแรกทีมตำรวจเชียงราย
เกมผลการแข่งขันเซตที่1
เอาชนะทีมดีโมบายไปได้ก่อนนะครับ
ตำรวจเชียงรายชนะ ทีมโมบายด้วยสกอร์ 15-9 มีเวลาเปลี่ยนแดนครับ
โอ้โหเอาละครับต้องมาดูกันต่อในเซตที่2ครับว่าดีโมบายที่เดินทางมาจากพิษณุโลกครับ
พัก2 นาที
จะทำอย่างไรแก้เกม เพื่อเก็บเซต2แล้วลุ้นให้มีเซต3นะฮะถ้าโดนอีกเซตหนึ่งเรียบร้อยนะครับม้วนเสือกลับบ้านสถานเดียวฮะ <laughs> ทีมดีโมบายนะครับก็ได้รับ การสนับสนุนจากสปอนเซอร์ใหญ่ฮะพี่ตีครับพี่ตีเนี่ยแหละครับ เอาละครับก็ต้องให้กำลังใจนะฮะ
หมดเวลาครับ
เอาแล้วนะฮะหมดเวลาพักเซต
ต่อไปเป็นการแข่งขันคู่ที่2นะครับระหว่างทีมตำรวจเชียงรายพบกับทีมโมบายนะครับ ทีมโมบายเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน
เอาแล้วครับ สวัสดีครับพี่สมานอยากดูพี่สมู เสิร์ฟแย่แล้ว <laughs> คู่ที่ 4ครับคู่ที่
สองทีมพร้อม
4 ใจเย็นฮะพี่สมานวันนี้ได้ชมแน่นอนครับ
0
ฝีไม้ลายมืออดีตทีมชาติฮะพี่อ้นสุภาพรักวงฤทธิ์ครับ
0 เสีย ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
ลูกนี้จ่าหนุ่มเสิร์ฟไม่ข้ามเอานะฮะ โอ้โหงานจะเข้าแล้วครับ งานจะเข้าแล้วฮะ
มันต่ำพี่มันโยนหน่อย ยืนว่ายืนกับลุงเท่ให้ลุงเท่ช่วยลุงเท่คอยดู
สองทีมพร้อม 0 1
ก็ให้เรา
แต้มอยู่ที่0-1ครับจ่าหนุ่มเสิร์ฟลูกนี้สวัสดิ์พัฒน์ยังเปิดได้อยู่ครับดูพี่เบิ้มชงห่าง
อ๋อ
โอ้โหแต่ว่า
ดี
เจ้ารอดยังเตะแก้ไขมาดีครับลงท้ายคอร์ด
ช่วยกันต้นเกมช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นขอลูกเนื้อขอลูกเนื้อ ช้าๆนะพี่วุฒิช้าๆนะขอลูกเนื้อขอลูกเนื้อช่วยกันช่วยกันเร็ว
กีฬาสองทีมพร้อม 0 2
โอ้โหแต้มตามอยู่0-2ครับดีโมบาย
สวย
ไปหน้าขวาเจ้ารอดเปิดไม่ค่อยดีสวัสดิ์พัฒน์ไปไล่จากท้ายคอร์ดมาโอ้โหนี่แหละครับ
ดี
ต้องชมเจ้ารอด
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เตะจากข้างสนามเข้ามาเป็นลูกลงด้วยนะครับเป็นแต้มให้ตำรวจเชียงรายดูสิครับ
เอาล็อกเอา
โอ้โหนี่ขนาดเจ็บนะฮะ
ล็อกเอา
โอ้โหเตะแบบยอมตายถวายชีวิตเลยครับเจ้ารอดวันนี้
นับ
โอ้ฉายารอดลิงลมนะFC ด้านหลังกระซิบมาครับเจ้ารอดลิงลมโอ้โห
ล็อกเอาแต้ม
ต้องยอมเลยครับลูกเมื่อสักครู่ไปเตะจากด้านข้างมานะครับ
สองทีมพร้อม 3 0
แต้มอยู่ที่3-0สวัสดิ์พัฒน์เข้าช่องซ้ายยังเปิดได้อยู่ครับ
โอ้ยสวยนะพี่วุฒิสวย
เอาละฮะจ่าวุฒิ
ดีทีมโมบายได้แต้ม
เตะล็อกแต้มแรกให้ดีโมบายแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วเอาอีกลูกนึงช่วยกันช่วยกัน
แกไม่พาไอ้ตัวน้อยไปนั่งตรงนู้นนะมันจะได้โดดตะกร้อจะได้เผื่อตะกร้อมานั่นน่ะตรง
กีฬาสองทีพร้อม 3
พี่ตีนะ
ดูไม่ยอมไป
1
แต้มอยู่ที่3-1ครับ มาหน้าซ้ายโอ้โหดูเจ้าพีจับชงนิ่งๆ แต่ว่าจาวุฒเตะออกหลังครับเอาละฮะเป็นแต้มของทีมตำรวจเชียงรายดูสิครับ
ออก ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
ไปก่อนแต่ไม่ต้องแรง บล็อกเขาไม่มีนะเนี่ยพี่เล่นมาทั้งจะจบเซตแล้วยังไม่โดนบล็อกเลย ไม่ต้องไปกลัวบล็อกเตะเข้าไป
นักกีฬาเข้าที่ครับ
ครับยาเสงข้อมมามือ
สองทีพร้อม
จะเอาท่วมก็มันท่วมออก
เอาละฮะ
4 1
แต้มอยู่ที่4-1ครับ ตัดยอดหน้าซ้าย ลูกนี้จาวุฒสันเบาๆเอาละครับพี่เบิ้มเกี่ยวได้แล้วชงมาให้เจ้ารอดตีหัวลูกนี้ยังเกี่ยวอยู่ครับเจ้าผีชงอีกครั้งหนึ่งจาวุฒว่าไงเอาละฮะเตะล็อกแต้มได้
ทีมโมบายได้แต้ม
บล็อกมา
ใครก็ได้ครับมาเก็บเสียงข้างๆแอดมินออกไปไกลไกลนิดนึงฮะ
สวยแล้วสวยแล้วช่วยกันช่วยกันสวยแล้วสวยแล้ว
ถ้า FC ทางพิโลกจะรู้ดีว่าเสียงนี้เป็นเสียงใครนะครับเพราะว่าจะมีเสียงเดียวฮะ
แต่ก็จะไม่รู้นะ
กีฬาเข้าที่ครับ
คำนี้จะรู้ละ
สองทีพร้อม
พี่ทรงวุฒิว่านะครับคู่ต่อไปทีมกาแฟเทคนิคพะเยา
2 4
ช้าๆโยนช้าๆนะปั้นโยนปั้นโย
เต็งหนึ่ง ของรายการ
น
ก
ออก็
ฮะเท่าที่ดูทรงนะครับอันนี้เท่าที่ดูทรงนะฮะ
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เท่าที่ดูทรงก็
เอาใหม่เอาใหม่ช่วยกันช่วยกัน
ยังไงดีครับผมว่าอย่างเบื้องต้นเลยเข้าสี่แน่นอนฮะ
สองทีพร้อม
กาแฟเทคนิคเข้าสี่แน่นอน
2 5
ช้าๆปั้นโยนหน่อยเร็ว
เสีย ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
สวัสดีครับอาราดาแฟน อะไรที่ทำกันเบ็ดอะ อาจจะคนที่ทำกันเบ็ดเนี่ยตัวชงไอ้อาร์ตน่ะ
สวัสดีครับ
เป็นพี่อาร์ตเหรอ
2
บอกว่าฝากน้องแมวเชียร์ดังๆด้วยครับ
6
สวัสดีครับแบงค์สวัสดีครับแบงค์น้องแบงค์แบงค์คำเซตไหนครับเซต2ครับแบงค์
เสีย ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
ในเซตแรกเพียกท่าเพียกพล้ำไปแล้วฮะโดนตำรวจเชียงรายเก็บเซตแรกไปได้ก่อนครับตอนนี้อยู่เซต2ฮะดีโมบายเนี่ยครับในชุดสีฟ้าฝั่งผู้บรรยายตอนนี้
เวลาครับที่ครับ
ยังตามอยู่นะครับ
เดี๋ยวโดนลูกตะกร้อ
สองที่พร้อม7 2
โอ้โหดูดิครับแต้มห่างมากฮะ7-2ตำรวจเชียงรายจะเสิร์ฟโดยท่านสวัสดิ์พัฒน์ครับ มาช่องซ้ายลูกนี้ไม่ข้ามครับโอ้โห
เสีย ทีมโมบายได้แต้ม
เหมือนพยายามจะเล็งช่องซ้ายแบ็กกับขวาชงเลยนะฮะ แต่ว่าลูกไม่ข้ามครับเป็นแต้มให้ทีมดีโมบาย
7-3
แต้มขยับมาที่7-3สายอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เจ้าผีเปิดแตกครับ
ดี
เอาละครับ
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เอ๊ะช่วยกันบีบช่องซ้ายหน่อยขวาช่องขวาเขายังไม่ค่อยมีเลย ช่วยกันเล่นหน่อย
โอ้โหโดนนำไปแล้วครับ8-3งานเข้าแล้วฮะ แล้วรอบนี้ไม่มีให้แก้ตัวแล้วนะครับ
สองที่พร้อม
พับเสือกลับบ้านสถานเดียวฮะถ้าทีมไหนแพ้ในรอบนี้
เฮ้ยน้องพอสอย่าโยนยืนเฉยๆยืนเฉยๆยืนดูเฉยๆเดี๋ยวเขาตีนะเดี๋ยวเขาตี
8-3
8 ทีมสุดท้ายครับผม
นะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณทรงวุฒิมากครับเอาละฮะเข้าหน้าซ้ายอีกครั้งหนึ่งเจ้าวุฒิจับชงได้แล้วครับนิ่ง
ช้า
ล็อกเสีย
ๆคราวนี้เตะล็อกแต้มได้ครับจ่าวุฒิ
ทีมโมบายได้แต้ม
เฮ้เสียงหน่อยเต้ เสียงไม่มีเลย
เสิร์ฟ สองที่พร้อม 4-8
แต้มตามอยู่ 4-8ครับดีบาย
ปันโยนปันโยนสวยนะพี่หนุ่มสวยนะ
จ่าหนุ่มไปช่องซ้ายดูพี่เบิ้มเกี่ยวชงลูกนี้ โอ้โหเจ้ารอด
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เตะแบบยอมตายถวายชีวิตนี่เจ็บข้อเท้าอยู่นะครับดูนะฮะไม่ยอมจริงครับ
พี่วุฒิ ไปอะพอเขาลง มัน
อยากจะปิดเซตนี้ให้ได้ครับ
จังหวะมันไม่ทัดกันนะพี่พี่ขึ้นไวกว่าเขาอะ
นักกีฬาครับพี่ครับ
ขึ้นช้าจังหวะนึงอะพี่ มันพอ
สองที่พร้อม 4-9
แต้มตามอยู่4-9ครับ จ่าหนุ่มไปช่องขวาสวัสดิ์พัฒน์ยังเปิดได้ ลูกนี้
ลูกออก
โอ้ลูกนี้ออกหลังเป็นแต้ม
ทีมดีโมบายได้แต้ม
ให้ทีมดีโมไฟครับเอาแล้วฮะโอ้โห ดูนะครับในรอบลึกๆแต้มต่อแต้มฮะหมายความว่า
เดี๋ยวครับพี่ครับ
ลูกดีลูกออกนี่เป็นอะไรที่สำคัญมากครับก็คือต้องละเอียดด้วยนะฮะ
5-9
ช้าๆพี่วุฒิช้าๆไว้
กรรมการก็ต้องละเอียดด้วยนะครับ
สวยนะพี่นุ่นสวยนะ
โอ้โหเปิดนิ่มๆชงนิ่มๆ
ช้าไว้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 
บล็อกเสีย
ลูกนี้ยังเตะล็อกแต้มได้ดีครับเจ้ารอดจากตำรวจเชียงราย
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
พี่วุฒิขยับขยับบล็อกไป อ่ะล็อกล็อกช่วยกันช่วยกันผ่านนะผ่านนะ
สองที่พร้อม 10-5
แต้มตอนนี้อยู่ที่10-5ครับตำรวจเชียงรายขึ้นนำไป1ช่วงตัวแล้วนะฮะสวัสดิ์พัฒน์เสิร์ฟมาพี่หนุ่มเปิดเจ้าพีชงลึกนิดนึงเอาละครับ
เจ๊ไข่ไปเจ๊
กระโดดปาดยังได้แต้มอยู่นะฮะจ่าวุฒิ
ทีมโมบายได้แต้ม สองที่พร้อม
อ่ะรออีกลูกนึงช่วยกันช่วยกันนะ
10 6
ตัดยอดหน้าซ้ายเจ้าพียังจับชงให้จ่าวุฒิได้อยู่ เอาแล้วให้ยังเกี่ยวอยู่ครับ ลูกนี้ โอ้โหแต่อีกครั้งหนึ่งไม่ข้ามครับจ่าวุฒิเอาแล้วครับ
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เฮ้มึงลากเตะเลยเอาแต้มไปก่อน ลากเตะไปลากเตะไปเอาแต้มไปก่อนซ้อมเตะมา
นักกีฬาเข้าที่ครับ
อย่าเครียดดิหนูอย่าเครียดหนู
เฮ้ ซ้อมเตะมา ลากเตะเอาแต้มก่อนเปลี่ยนจังหวะ
นักกีฬาเข้าที่ครับ สองทีมพร้อม11 6
แต้มตอนนี้อยู่ที่11-6ครับ
จะสู้สีจะสู้สีพี่
โอ้โหงานเข้าแล้วฮะดีโมบายครับ
เฮ้
เสีย
สวัสดิ์พัฒน์เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้ามเป็นแต้มให้ดีโมบาย
ทีมโมบายได้แต้ม
มึงแล้วมึงซ้อมเตะมาทำไม
ขยับมาอีกนิดฮะ
จังหวะบางจังหวะเอามั่ง เปลี่ยนจังหวะ
เอาละครับขยับมา7-11แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาทางดีโมบายนะครับ
กีฬาเข้าที่ครับ
จะต้องเสิร์ฟ ให้ตำรวจเชียงรายล็อกนะฮะถ้าตำรวจเชียงรายล็อกอย่างน้อย2นี่ขึ้นนำแบบอุ่นใจเลยนะครับอยู่ที่คนนี้นะฮะจ่าหนุ่มครับต้องเสิร์ฟเอสเท่านั้นครับ
สองที่พร้อม 11
สวยนะพี่นุ่มสวยนะ
เสิร์ฟให้เป็นแต้มครับไปหน้าขวาเจ้ารอดจะเปิดได้อยู่ครับโอ้โหแล้วพี่เบิ้มชงนิ่งๆแบบนี้คราวนี้ทัดบล็อกจาวุธโอ้แต่กรรมการบอกลูกออกครับเป็นแต้มให้ทีมตำรวจเชียงราย
พร้อม ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
สวยแล้วสวยแล้วจังหวะนั้นแหละพี่จังหวะนั้นแหละ แต่เขาเตะไม่แรงว่ะเขาเตะโค้งไปโค้ง
สองทีมพร้อม
เขาเตะเอาแต้มอ่ะเขาไม่เตะแรงอ่ะ
7-12
เอาละครับโดนนำไป7-12ครับจ่าหนุ่มไปช่องขวาเหมือนเดิมก็ยังเปิดได้ชงนิ่งๆนี่แหละครับเจ้ารอดโอ้โห
ทัดบล็อกครับ
เตะดีจริงๆครับ
พอขึ้นปุ๊บพอลงปุ๊บแม่งขัดปุ๊บขึ้นเลย
ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
เอาละครับล็อกได้2นะฮะอีกแต้มหนึ่งนี่ล็อกเต็มนะฮะ
เอาหน่อยเอาหน่อยช่วยกัน
เพราะว่าการแข่งขันเซปักตะกร้อใน ยุคใหม่นี่ก็คือเสิร์ฟฝั่งละ3นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเสิร์ฟ ฉะนั้น
ทีมเข้าที่ครับ
มันก็จะอยู่ที่ทีมที่เป็นฝ่ายล็อกครับ
กีฬาพร้อม
ถ้าล็อกแต้มได้นี่ก็อุ่นใจนะฮะ
7-13
แต้มอยู่ที่7-13ครับ โอ้ยจ่าหนุ่มพยายามจะไปช่องขวาแต่ว่าลูกไม่ข้ามเอาแล้วครับ
เสีย ตำรวจเชียงรายได้แต้ม
ตำรวจเชียงรายขึ้นแท่นนะฮะในเซตที่2จะเข้ารอบ4ทีมเป็นทีมที่2แสงสว่างเริ่มสว่างมาแล้วฮะทีมตำรวจเชียงราย เพราะว่าเซตแรกเก็บเซตไปสบายๆแล้วเซต 2ตอนนี้ขึ้นแท่นแล้วฮะ
กีฬาเข้าที่ครับ
จะได้เข้ารอบ 4ทีมเป็นทีมที่2
ทีมโมบายลูกเรือเกม 14-7
14-7 ครับ แต้มค่อนข้างห่าง ช่วงตัวเลยนะครับเจ้าผีลากเองแล้วครับเอาแล้วฮะเตะล็อกแต้มได้
ทีมโมบายได้แต้ม
ซ้อมมา
ตอนนี้ดีโมบายต้องใช้
ซ้อมเปลี่ยนจังหวะไป
ดาบสองนะครับดาบแรกเริ่มทื่อฮะ
สองทีมพร้อม 14-8
แต้มขยับมาที่ 14-8 ครับโอ้โห เอาละฮะเจ้าพีคราวนี้ชงให้จาวุธ เตะทัดบล็อกโอ้โหลูกนี้ล้นไปยังเกี่ยวอยู่ครับพี่เบิ้มชง แต่หยอดจ่าหนุ่มยังเกี่ยวได้เจ้าผีชงย้อนกลับให้จาวุธอีกครั้งหนึ่งลูกนี้โอ้ดูครับต่างฝ่ายต่างเกี่ยวอยู่พี่เบิ้มชงมา เจ้ารอดว่าไงเอ่ยเตะออกหลังโอ้โห
โมบายได้แต้ม
บอกแล้วไอ้แมวบอกให้ไปอยู่ข้าง
ทีมตำรวจเชียงรายขอเวลานอกครับ
เพราะว่าวิถีตะกร้อเราบอกให้ไปนั่งข้างๆมันเป็นวิถีตะกร้อไอ้อย่างเราโตๆมันก็ไม่เท่าไหร่อะ <laughs> ช่วงนี้อยู่ในช่วงระหว่างการขอเวลานอกนะครับ โอ้โหดูดิครับโดนนำไปค่อนข้างห่างนะฮะ ทีมดีโมบายนะครับ คู่ต่อไปครับออฟลพบุรี
เวลาครับ
สักซ้าย พบกับ
สองทีมเข้าสนาม
ทีมอะไรนะฮะ สุสานในฝันโอ้โหชื่อ น่ากลัวเหลือเกินฮะสุสานในฝันก็น่าจะเป็นทีมน้องๆ จากอำเภอเมืองพะเยานี่แหละครับ
นักกีฬาสองทีมพร้อม 14-9
เซต2ใช่ไหมครับใช่ครับเซต2ครับ สวัสดีครับน้องลุง มาช่องขวาจ่าหนุ่มเปิดเจ้าพีชงห่างนิดนึง ยังเตะล็อกแต้มได้ครับจ่าวุฒิเอาละครับ
ทีมโมบายได้แต้ม
ถ้าชั่วโมงนี้ไม่ยอมตายถวายชีวิตเดี้ยงแน่ๆฮะอีกแต้มเดียวเกมครับ น้องพอดโดนลูกตะกร้อเข้าแล้วใช่ครับใช่ใช่ ก็บอกเจ้าแมวแล้วนะว่าให้ขยับ ลูก ตัวเองไปข้างๆเดี๋ยวจะโดนตะกร้อโดนซะจนได้ฮะ
สองทีมพร้อม 10-14
โอ้โหแต้มอยู่ที่10-14ครับ ไปช่องซ้ายพี่เบิ้มยังชงได้ เจ้าพีเกี่ยวลูกนี้จาวุธแก้ไขไปดูพี่เบิ้มเปิดเข่าชงให้เจ้ารอด เรียบร้อยครับโอ้โหเอาละฮะเราได้ทีมที่เข้ารอบ4 ทีมเป็นทีมที่2แล้วครับ
เกมผลการแข่งขันเซตที่ 2ตำรวจเชียงรายชนะทีมโมบายด้วยสกอร์ 15-9
ทีมตำรวจเชียงรายครับเอาชนะทีม
นักกีฬาสัมผัสมือครับ
ดีโมบายไปด้วยสกอร์2-0 เซตได้เข้ารอบ4ทีมเป็นทีมที่2ไปแล้วฮะ